สวัสดีครับ exercise นี้นะครับเป็น exercise ที่ เน้นไปที่กล้ามเนื้อกลุ่มกลางสะโพกนะครับ กลุ่มกลางสะโพกนี่จะมีกล้ามเนื้อก้นหลายตัวเลยนะครับ แต่กล้ามเนื้อก้นมัดเล็กๆ ที่เราละเลยไม่ได้สนใจตอนวิ่งเนี่ยทำให้ท่าวิ่งเราไม่สมบูรณ์แบบนะครับ เนื่องจากกล้ามเนื้อมัดเล็กๆ พวกนี้มันจะทำหน้าที่ควบคุม การเหวี่ยงของตัวจังหวะที่เราลงเท้านะครับท่าออกกำลังกายเป็นยังไง เริ่มต้นจากท่านอนตะแคงข้างๆ เหมือนที่น้องน้ำทำอย่างนี้นะครับ นอนตะแคงข้าง วางแขนขวา อันนี้อันนี้เราเราจะทำข้างซ้ายลงข้างขวาก่อนนะครับ คราวนี้มือซ้ายเป็น key point ก็คือมือซ้ายวางลงกับพื้น เป็นตัวออกแรงกดนะครับ คราวนี้ตรงขาทำยังไงนะครับ ขาเนี่ยงอสะโพกเล็กน้อย แต่งอเข่าที่ เก้าสิบ องศา เดี๋ยวเพื่อนนักวิ่งเห็นนะครับ ตัวนี้ เก้าสิบ องศานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยท่าท่าท่า exercise ท่านี้ อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ยางรัดในเบื้องต้นก็ได้ แต่ว่าเนื่องจากน้องน้ำสวยและเก่งมากนะครับ เราจะเริ่มจากการยากเลยเล่นท่ายากเลยคือใช้ยางรัดเป็นตัวต้านนะครับ จังหวะนี้คือจังหวะเริ่มต้นนะครับ ตอนออกกำลังกายทำยังไง เอาส้นเท้าติดกันให้ส้นเท้าชนส้นเท้าเป็นจุดหมุนนะครับ น้องน้ำออกแรงกดที่แขนตรงนี้นะครับ แล้วก็กางเข่าออกนะครับ กางเข่าออกให้สุดแล้วค่อยๆเอาลง นะครับ การลงเร็วจะทำให้ exercise เกิดประสิทธิภาพน้อยนะครับ ดังนั้นค่อยๆขึ้นไปสุด ค่อยๆลง นะครับ ถามว่ากี่ทีดีนะครับ ซ้ายห้าสิบ ขวาห้าสิบ อันนี้ minimum นะครับสำหรับนักวิ่งทุกท่านนะครับ จะแทรกเป็นโปรแกรมฝึก ในสัปดาห์ก็ได้เป็นวันตัวนี้นะครับ วัน exercise เปิดฝาหอยนะครับ จริงๆเรียกว่า clamshell exercise นะครับ ภาษาไทยเรียกว่าเปิดฝาหอย มันก็จะคล้ายๆหอยเปิดฝาอย่างนี้นะครับ โอเค